ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ เกมนี้นะครับก็เปิดให้เป็นเซิร์ฟ beta นะครับหรือเป็นเซิร์ฟทดลองนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับใน Play Store ตอนนี้นะ ส่วนผมก็โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมเล่นแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็สร้างความสนุกให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นฆาตกรนะครับ สุดโหดด็อกเตอร์นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเราก็ไปเริ่มกันเลยไปกัน แฟบ แล้วก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มีผู้รอดชีวิตอีก 4 คนนะครับที่เราต้องล่านะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟอีก 5 เครื่องนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องตามหานะครับผู้รอดชีวิตให้ได้นั่นเองนะครับ เราไปตามหาผู้รอดชีวิตกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงนิดนึงนะครับเด็กๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะ มันเป็นแค่เกมนะครับ เราเจอคนละ ด็อกเตอร์นะครับ เราจะสามารถชาร์จไฟฟ้าช็อตเขาได้นั่นเองนะครับ อุ๊ย warp นิดนึง <laughs> โซเป็นโค้ด beta จริงๆนะครับทุกคน โอเค เราจะช็อตไฟฟ้าไปก่อนนะครับ นี่แน่ โดนหรือเปล่า ไปคุณนู้นแล้วไปนู้นแล้วสวัสดีจ้า คุณหมอมาแล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ย นี่ไง อุ้ยไปโดน ต้นไม้บังปะโถ ช็อตไปก่อน นี่แน่ ช็อตไปก่อน2ตัว นี่แน่ การใช้ไฟฟ้าใส่ศัตรูนะครับใส่ผู้รอดชีวิตนะครับ จะทำให้เขาเกิดอาการ หลอนนั่นเองนะครับ หรืออาการมึนงงนะทำให้เขาสับสนนะครับ ทั้งตอนแบบ นี่ไง เขาจะโดด เขาจะไม่สามารถโดดกำแพงได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เขาโดนช็อตนะ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานเขาก็สามารถโดดได้เหมือนเดิมนะครับ งั้นเราต้องกะจังหวะดีๆนะครับ ในการที่เราจะ ช็อต รอดชีวิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแขวนนะ ตอนนี้เราตีเขาล้มแล้วก็เอาไปแขวนก่อนนะครับ ตอนนี้มีเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้ว1เครื่องนะ เดี๋ยวผมเปิดอันติเลยแล้วกัน อันติเป็นการค้นหาศัตรูนะครับ ศัตรูยังไง รอดชีวิตสิปะโถเอ้ยพูดผิด เราช็อตไฟไปก่อน นี่ไง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวัสดีจ้า ช็อตไฟไปก่อน ช็อตไฟไปก่อน โดนนะ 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 ไปไหนแล้วจ๊ะ อยู่นี่ เราก็ไล่ตามอย่างนี้ไปเรื่อยครับ คล้ายๆกับเรากำลังเล่นเกมวิ่งไล่ตามจับกันเองนั่นเอง เฮ้ย โอ้โห วางไม้รอเลยเหรอ โหดเกิน โหดเกิน ไม่รู้ว่าผมจะฆ่าใครได้ไหมครับตานี้นะ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับ อุ้ยไม่โดน <laughs> เดี๋ยวเจอกัน น้องเฟิงหมินปะโถเอ้ย โอ้เสร็จไปอีกเครื่องแล้ว เสียเวลามากเลยไล่คนนี้ เดี๋ยวเราไปไล่ตัวอื่นกันดีกว่า นี่ไง คนเดิมซ้ำแล้วกันนะ นี่ไงดึงหลังไปดิ นี่ไงช้าไงครับ ถ้าเขาโดดช้านะครับเรากะจังหวะพอดีนะเราจะได้สามารถดึงหลัง ผู้รอดชีวิตได้นั่นเองนะครับ ลากันต่อ ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟ ทำลายเครื่องปั่นไฟแป๊บ ตอนนี้เขาโดนแขวนไปรอบที่2แล้วนะครับ ต้องแขวน3ครั้งนะครับรอดชีวิตถึงจะโดนบูชายันนั่นเองนะครับ ช็อตไฟฟ้าเปี้ยง โอ้โหโดนเป็นไงล่ะเป็นตีไง ค้นหานะครับอุ้ยเขาช่วยกันแล้ว ช่วยกันไปมากเลยนะครับเดี๋ยวผมซ้ำเลยแล้วกัน ซ้ำให้เขาตายนะ ไม่ใช่สิให้เขาถูกบูชายันนั่นเองนะครับ โอเคนี่ไง เราซ้ำไปเลยนะครับ เพราะว่าเขารอบสุดท้ายแล้วนะ แล้วเราก็เสียเครื่องปั่นไฟไป2เครื่องละ เฮ้ยอย่าหลอกอย่าหลอกกันดิอย่าหลอกกัน นี่ไงโดนฟาดหลังไปหนึ่งดอกหยิบไปแขวนนะครับ จบแล้วเจอกันตาหน้านะ บ๊ายบาย <laughs> นี่ไงสู่บูชายันชุบมาไม่ให้ดูหรอกมันโหดร้ายเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช็อตเครื่องปั่นไฟ มันนี่ไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่น อะไรแล้ว โดนไปหนึ่งดอกโดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยเหลือเครื่องปั่นไฟ2เครื่องละ เอาเฮ้ยผมเป็นอะไรเนี่ยผมวาร์ปปะโถเอ้ย นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง อยู่แถวนี้อยู่นะ นี่จ้าสวัสดี เฮ้ยไม่ถึง มันยากนะครับเล่นฆาตกรเนี่ย เราต้องกะจังหวะดีๆนะ ยึบหลอกไฟ ช็อตไฟไปหนึ่งดอก หลอกไฟ ไม่โดดโอ้เหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียว สวยละ นี่ไงนี่ไง เหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียวนะครับทุกคน ผมว่าผมฆ่าใครไม่ได้แน่เลย แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นการปล่อยสัตว์ซึ่งเมื่อไหร่ล่ะ เราต้องฆ่าให้ได้สิเราต้องฆ่าให้ได้จับมาบูชายันให้หมดนะพวกนี้ เดี๋ยวเครื่องปั่นไฟ1 2 3หูเครื่องปั่นไฟโคตรไกลกันเลย น่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่าเขาปั่นไฟเครื่องนั้นเสร็จนะ เราไปดูกันเลย เดี๋ยวผมเปิดอันติเลยนี่ไงเพื่อค้นหา เปี้ยง นั่นเองคุณเฟิงหมิน เฟิงบินเฟิงหมินเฟิงบินอะไรล่ะ โดนช็อตไฟไป นี่ไงโดนหลอกโอ้โห แย่แล้ว แย่ทุกคน เขาปัดไฟเสร็จแล้วนะ สิ่งต่อไปที่ผู้รอดชีวิตจะทำก็คือต้องไปเปิดประตูออกนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาเฟิงหมินไปลงห้อง VIP นะครับเพื่อเป็นตัวล่อนะ ชวบ เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปดูเสานั่นก่อนนะ เผื่อเขามาช่วยเพื่อนนะครับ ปึ๊บมาแล้วจ้าไม่ได้ช่วยหรอก อยู่ไหนนะ ผมจะไม่เฝ้านะแต่ผมจะลาดตระเวนดูรอบๆนะ โอเคเจอละ โดนไปหนึ่งดอก น่าจะได้อยู่นะครับน่าจะเก็บสีได้อยู่เดี๋ยวผมตามเลย เขาน่าจะไม่มี ลูกเองนะ เดี๋ยวผมช็อตอันตีเลยแล้วกัน นี่แน่ นี่ไงล้ม3ไปดิ เป็นไงล่ะครับในที่สุดเราก็ทำได้นะเราเก็บสีได้แล้ว เป็นไงล่ะรักเพื่อนมากก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ โชคดีนะครับที่เขาวิ่งมาเจอผมพอดีนะ นี่เป็นไงล่ะ บูชายันไปคนที่3แล้วก็คนนี้อยู่นี่นี่ไงแอบปั่นไฟใช่ไหมล่ะ แอบปั่นไฟไม่รอเพื่อนไงนี่ไง เรียบร้อย แล้วก็เก็บไป4นะครับตานี้นะไม่รู้ว่าจะเก็บไม่ได้ซะแล้ว โชคดีนะครับที่เขาเดินกลับมาเจอผมพอดีนะ จึงทำให้ผมแบบสามารถเก็บเขาได้นะครับ โชคดีจัดๆโอเครีบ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 ลอยขึ้นฟ้าไป นี่ไง เพื่อนๆอยากดูไหมนี่ไงเขาก็จะห้อยตกแต่งเป็นเนื้อย่างอย่างเงี้ย เป็นเนื้อตักแห้ง ชุบไม่ให้ดูหรอก อย่า จัดไปเปรี้ยง คลิปนี้ก็จะมีความโหดร้ายนิดหนึ่งนะ ถ้าใครยังอายุไม่ถึง18ก็ อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับจะได้ไม่มีความกลัวนะ หรือใครแบบอายุเยอะแล้วก็ดูได้ครับสบายๆไม่มีอะไรนะครับ ว่าเกมมันก็ลดความโหดลงด้วยนะดูนะ แวบ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับตาแรกนะครับเพื่อนๆอยากให้เล่นตาที่2ไหม อยากละสิงั้นผมมาต่อตาที่2ดีกว่านะ ชูแวบเราก็มาต่อเกม2กันนะครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมสำหรับเกมที่2ของเรานะ ผมก็เล่นเป็นตัวด็อกเตอร์เหมือนเดิมนะครับตัวชั้นฟ้าอ้าวสวัสดีมันย่องทำไมล่ะพ่อหนุ่มนี่ไง โบกไปหนึ่งดอกโบกหลังไปหนึ่งดอกปะโถเอ้ยไม่ระวังไง ช็อตไฟฟ้า เอายังไม่ไปไหนเลยเหรออ๋อบนไม้บนไม้บนไม้ จุกจุกโดนจุกครับทุกคน ช็อตไฟไป ช็อตไฟให้เขาหลอน ช็อตไฟให้เขาหลอน ลงมาละ ทำไหนแล้วอ่ะนี่ไงเราตามรอยเลือดไปนะครับ นี่เป็นรอยเท้ากับรอยเลือดนะ โอเคดูฝั่งนั้นละนี่ไง นี่ไงนี่ไงติดอะไรล่ะพ่อหนุ่ม ห้าหยิบเลยนะครับ เราก็จะเอาไปแขวนนะ เอาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ เฮ้ยมีคนปั่นไฟอยู่ข้างหน้ามาโถ ไม่ดูแลเพื่อนเลย นี่ไงครับเทียบเครื่องปั่นไฟไว้นะครับ นี่ไงรอยเท้า แล้วก็เปิดอันติเลยแล้วกัน เปรี้ยง เอ้าอยู่นู่นอยู่นู่นร้องอาร์คเลย โถ ทนความเจ็บปวดไม่ไหวเหรอ ทนการเจ็บปวดไม่ไหวเหรอครับ ช็อตไฟฟ้าเข้าไป ช็อตเข้าไป โอ้แหลกแหลก แหลก เอาวิ่งไวจังอะ ช็อตไฟฟ้าเข้าไป ช็อตไฟฟ้าเข้าไป ไปไหนแล้วโอ้โหโดดข้ามประตูไปแล้วครับ ข้ามความเจ็บปวดเข้ามาสวัสดี จะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนเหรอ นี่ไงไฟช็อต โดนดอกโดนหนึ่งดอก โดนหนึ่งดอกไปดีโดนหนึ่งดอกไปดี โดนหนึ่งดอกไปดี ไปไหนแล้ว ตามต่อเลยนะครับ นี่ไงรอยเลือดรอยเลือดตามรอยเลือดไปทุกคน นี่ไงอยู่กันครบเลยช็อตไฟเลยแล้วกันนี่นะ ลองไปดี ช็อตไฟอีก ช็อตไฟเข้าไป เอาให้แบบ ไม่ถึงโอ้โห ง้างมาตั้งแต่ โอ้ยโดน คนนี้เก่งแฮะ คนนี้เขาเล่นเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลย ไหนละ เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ เอ้าเขาไปไหนแล้วอ่ะ โดนจุก เรียบร้อย โดนแน่จังหวะนี้โดนแน่จังหวะนี้ เก่งนักเหรอ เก่งนักก็ต้องลงไปนอนแล้วก็ผมไล่ต่อยนะครับแต่เขาเล่นดีนะตอนนี้เขาหนีเป็นนะครับทุกคน เราเป็นติไล่ต่อเลย ไม่เจอ ไปไหนแล้ว อยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหน้านั่นไงนั่นไงนั่นไง ทำเครื่องระเบิดเหรอ ทำเครื่องระเบิดเหรอครับ นี่ไงครับคุณแว่นพี่แว่นมานี่ก่อนขอโบกหลังทีนึงขอโบกหลังทีนึง ไปแล้ว นี่ไปไหนหนีไม่ทันนะดิ จะโดดมาโดดกลับไม่ได้นะ เดี๋ยวเราหยิบเลยนะครับแล้วก็เอาไปแขวนใกล้ๆแล้วก็ไปไล่ฆ่ามันต่อ มีคนกรีดมีคนกรีด แสดงว่ามีคนซ่อมไฟอีกนะครับอยู่ที่จุดเดิมนะ ช็อตไฟขึ้นไป วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ ทืบเครื่องแป๊บ ปุ้ม มีคนอยู่ตรงนี้สวัสดีจ้า มาช่วยเพื่อนเอง เราเก็บตัวแว่นนะครับเพราะเขา โอ้ยโดน โดนไปกี่ทีแล้วเนี่ยหน้าหักหมดแล้ว อ้าวสวัสดีจ้า ดีจ้าดีจ้า อ้าวไปไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเอาไปแขวนต่อเลยนะครับ นี่อะไรระเบิดอะ ระเบิดตุ้มตามเชียว เราไปดูดีกว่า สวัสดี ใครทำอะไรระเบิดครับเรามาแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอะ อ้าว เอา จะล้มไม้ใส่หน้าเราอีกแล้วโอ้ ไม่ได้นะ นี่เอานี่ไงนี่ไงวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือโดนฟาดไปหนึ่งดอกครับ ช็อตไฟ ช็อตไฟเข้าไป ช็อตไฟเข้าไป ไม่โดนนะ ไม่โดนเลยเหรอ นี่ไงโดนละ บั๊กปะเนี่ย ไล่เสื้อสีชมพูต่อเลยแล้วกันเขาเจ็บเลยนะครับ เราไล่สุดเราไล่สุดทุกคน เฮ้ยนี่ไงโอ้ยถึงเฉยนึกว่าจะไม่ถึง โถ หลังแอนไปดิ เราแขวนตรงนี้เลยนะครับอู้แหลกแหลก คนไม่ดีแน่เลย นี่ไง เราเปิดแอนตี้มีคนอยู่แถวนี้แน่แน่เลยครับเปิดแอนตี้แล้วกัน อ่าฮะอยู่นั่นเอง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนโบกหลังไปหนึ่งดอก เราแขวนก่อน แขวนเสานี้เลยนะครับ นี่ล็อกอาร์คไปดี เฮ้ยมีใครมาช่วยหรือเปล่า เล่นเก่งนะเราอะ โอ้โห ปั่นเสร็จอีกแล้วเหรอเดี๋ยว2เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าใครทำอะไรเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีจ้ามีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีใครอยู่แถวนี้อ้าเปล่า มีเสียงมีเสียง เฮ้ยยังไงใครโดดใครโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบล็อกหลบล็อกหลบแบบดิจิตอล เฮ้ย นี่ไงโดนโบกหลังไปโดนหลบหลังไปหนึ่งดอก เขาไปช่วยกันแล้วทุกคน นี่ไงโดนโบกหลังไปอีกดอกเอ้าตายเลย ไม่มีใครไปช่วยเลยนะครับคนที่เขาเล่นเก่งเมื่อกี้นะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ กูคานไวเกิน เราเอาไปแขวนกันดีกว่า คนนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับเพื่อนๆ เซิร์ฟ beta เขาน่าจะยังเอาบอทมาใส่อยู่นะแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟจริงน่าจะไม่มีนะครับ ชื่ออะไรล่ะชื่อก็จะเป็นแบบเดวิดอะไรครับเดวิดคิง01อะไรเงี้ยครับจะเป็นชื่อของตัวละครนั้นๆนะครับแล้วก็จะมีเลข อันติ เปี้ยงเข้าให้อยู่นู่นอยู่นู่นสวัสดีจ้า อ๋อวิ่งไวจังอะ เอ๊ะแต่ว่าเรายังเหลือคนอยู่อีกหนึ่งคนนะ เฮ้ยไปไหนละ เฮ้ยนี่ไงมีคนแอบอยู่ตรงนี้ปะโถ เอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปไหนไปไหนโอ้โห นี่ไงนี่ไง โบกหลังไปโบกหลังปล่อยนอนไปก่อนนะครับเพราะเขารอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมไปหาดูอีกคนนึงก่อน เฮ้ยนี่ไงช่วยละ ผมจะไม่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเขาดี เพื่อนๆว่าเขาควรได้รับการอภัยโทษไหม แต่เขาอู้อยู่นู่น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  มาแล้วมาแล้วไม่ต้องร้องเรียกหรอก <laughs> เรามาหาแล้ว ทำเป็นร้องเรียกไปได้ปะโถ เอ้าไม่โดน นี่ไงนอนไปก่อนนอนไปก่อนอีกคนนึงอยู่ไหน คนนี้รอบสุดท้ายแล้ว ไม่ช่วยแล้ว ผมตามหาคนสุดท้ายก่อนนะครับแล้วผมจะค่อยเอาไปแขวนให้ครบหมดเลยนะ เพราะเขาคนละสุดท้ายหมดแล้ว อันติเลยละกัน เอ้า ไม่เจอ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะคนสุดท้าย ไม่มาจุกหน่อยหรอ อยู่ไหนนะครับไม่เห็นมีเลยอ่ะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหม เพื่อนๆช่วยดูด้วยนะครับเผื่อเจอแล้วก็บอกผมด้วยนะ <laughs> แต่ผมไม่เจอหรอกโถ อ้าวเดวิดคิงได้รับการช่วยเหลือ อยู่นี่แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ นั่นไงได้ยินเสียงละนี่ครับ นี่ไงนี่ไงจะไปไหน แล้วก็ผมจะไปเก็บอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วค่อยกลับมาเอาคนนี้แขวนนะ เราจะได้แบบ ผมจะปล่อยเขาดีกว่าเพื่อนๆว่าไง ปล่อยดีไหม อ้าวไปไหนจ๊ะ ไหนทุกคน เอ้ยโดนเหมือนโดนเฉยเลย เราเอาไปแขวนก่อนนะครับ แขวนตรงนี้ ตายเลย ตัวนึงอยู่นี่นะใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะ ปึ๊บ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  เอ้ยอยู่ไหนนะโอ้ โอเค เรามาแล้วไม่ต้องเรียก เราเอาไปแขวนนะครับเอาไปตากแห้ง โอ้โหแหลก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  เอาไปตากแห้ง สุดท้ายผมอยากปล่อยจังเลย ผมปล่อยได้ไหมทุกคน เอาไปปล่อยดีกว่า ไปปล่อยดีกว่าเอาไปปล่อยดีกว่า ได้ยังไงเนี่ยหลุมเดี๋ยวเอาเขามาปล่อยนะครับ เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ผมก็ลืมนะเขาอยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ใช่ ช็อตไฟหาก่อน ไม่เห็นน่ะ อยู่ไหนเนี่ยแล้วหญ้าเยอะด้วยนะ เห็นเจ้าคานมาหลุมหรือเปล่า อ๋อนี่ไง ฮ่ามานี่มานี่แล้วพาออกไปออกหลุมออกหลุมไหม นี่เราไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นนี่ไง นี่ไงพามันหลุม อ่ะ เราให้เธอออกแหละ ออกดิ นี่ไงหลุมอ่ะ เอามาออกหลุม มาออกหลุม เฮ้ยเขาไม่ยอมลงอ่ะ สงสัยเขากลัวเสียศักดิ์ศรีอ่ะทุกคน โอเค เขาไม่ลงเราก็ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาไม่เห็นหลุมหรอ หลุมอยู่นี่ไง ไปไหน มานี่โอ้โหงั้นไม่ต้องออกแล้วถ้าจะทำอย่างเงี้ย รู้ไหมว่ามันเสียเวลานะ โอ้ อุตส่าห์คนจะใจดี นี่ไงฮ่าฮ่า ไม่ต้องใจดีแล้ว ร้องไปดิ อันตีหน่อย โอเค ก็เกมที่2ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คะแนนก็ประมาณนี้นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะให้ผมลองเล่นตัวละครไหนนะครับก็สามารถ request มาได้เลยนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองฝึกและเล่นแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูนะ สำหรับเกม Dead by Daylight ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย